ตามติดชีวิต Pos ครับ
ตัวผู้ตัวเมีย
มาอัปเดตลูกหมาปอม 25 วันนะครับ ก็โอ้โหลืมตาแล้วนะจ้ำม่ำเลย ตัวใหญ่มากนะครับ ทั้งคู่เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามา ดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้นี่ตัวใหญ่เลย
ตัวนี้ดุกดิกดุกดิก
นะฮะ
พ่อขอตัวนี้ใหญ่กว่า
ดูเทียบกันเห็นไหม
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ตัวเมียนะครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่กว่า ไม่ขายเลยคะตัวหนึ่ง
ไม่ขาย
ไม่ขายตัวหนึ่ง
<laughs> ตอนพันเป็นเด็กๆนี่คือ ร้องไห้นะฮะ ไม่อยากขายหมา เดี๋ยวต้องสัก 45 วันนะ
น่ารัก
มันก็จะเดินแบบสง่าผ่าเผย นะครับ
โผงโผงผ่าเผยเลย
แม่เลี้ยงดีดูตัวใหญ่มากเห็นไหม
อ้วนเลย
จากคลิปที่ผ่านมานะครับ อันนี้ผมเอาไม้เทียบไปดูนะ ผมก็เก็บไว้ดูเหมือนกันนะครับ ถ่ายไว้นะครับ ที่ 13 วันนะ อันนี้24 วัน 25 วันนะครับ ก็ แต่ก็ยังเปิดไฟให้อยู่นะ ในกรงนะฮะ ดู ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูขนมันนะฮะ มันเป็นไงบ้าง ขายไหม
แล้วแต่เถอะ
ปงนะฮะ ตอนนี้
มันขนนุ่มอ่ะน่ารัก
ขนนุ่มถ้าหนาวหน้าหนาวนี่ขนมันจะออกเยอะนะ
ทุกคน
เหมือนเขาจะเลี้ยงในห้องแอร์นะ ขนมันจะหนาเป็นชั้นๆเลย
เนี่ยตัวเนี้ย
นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็
อะไรทำไมไม่จะให้มันกินยา
จบเพียงเท่านี้นะฮะ
แก้เห็บ เหมือนไอ้เหมือนอะไรอ่ะเหมือนไอ้หมีอ่ะกินแล้วไม่มีเห็บเลย
จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ